สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อลดาภาสตอรี่นะคะ วันนี้จะมีรีวิวโรงแรมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้อ้อกำลังมุ่งหน้าไปโรงแรม River Kwai Resotel เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
นี่พี่เขามารับ นี่ เดี๋ยวพอฉันขึ้นปุ๊บรถยวบ คือจริงๆอ่ะโรงแรมอ่ะมันเข้าทางแบบ นั่งเรือ นั่งเรือได้ แต่ว่า คือเป็นพวกบ้าหอบฟาง
ก็ทางเข้าโรงแรมนะคะมีสองทางนะ ใครที่สะดวกอยากขึ้นเรือนะคะ ก็นำรถไปจอดที่ท่าเรือได้เลย แต่ว่าคราวนี้เนี่ยอ้อเลือกที่จะเอารถมาจอดที่ลานจอดรถนะคะ เพื่อสะดวกในการขนของนะทุกคน พอเรามาจอดที่ลานจอดรถปุ๊บเนี่ย
แล้วรู้ได้ไงว่าหนูมาถึงแล้วอ่ะ อ๋อดูกล้อง
อ่า ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยมอนิเตอร์ที่กล้องนะคะ ก็พอเห็นว่าเรามาจอดรถปุ๊บเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขามารับเราไปเช็คอินที่ล็อบบี้ได้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ งั้นเดินต่อ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรพี่ ได้หนูเบาค่ะ
Thinking it over, thinking it over, and I can't count to forty-five. My age ain't forty-five. I'm never sober, and I'm never sober, and I, I'm almost forty-five. Can't count to forty-five. But you and me, forever we will be together, we are free. It's only you and
ก็หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปดูห้องพักกันนะคะ ของอ้อเนี่ยที่พักเนี่ยจะเป็น Garden View นะคะ ไม่ได้เป็นที่พักติดแม่น้ำแคว แต่ว่าเดินไปที่ตรงแม่น้ำแควเนี่ยนิดเดียวเองค่ะ ไม่ไกลเลย
อ่า ไข่ค่ะ
พามาชมบรรยากาศภายในห้องพักนะคะ วิวนี้สวยมากทุกคน ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยนะคะ แล้วก็ห้องเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวแหละ เตียงเป็น king size นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ สามารถออกไปนั่งเล่นชิลๆข้างนอกได้นะคะ จะเห็นได้ว่าห้องเนี่ยเขาทำเป็นหลังคาสูงนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปนอนหรือว่านั่งกำลังพักผ่อนอยู่เนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะ ส่วนของเตียงนะคะ อ้อว่าความนิ่มความแข็งกำลังพอดีนะคะ ไม่นิ่มไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไป แต่หมอนเนี่ยนิ่มมาก นอนหลับสบายเลยแหละ พามาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ มีการแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนนะคะ ส่วนที่เราทำธุระส่วนตัวนะคะ ส่วนอาบน้ำ แล้วก็ส่วนที่ล้างมือล้างหน้านะคะ แล้วอ้อชอบครีมอาบน้ำกับสบู่ล้างมือเขามากทุกคน มันหอมแบบพอเราทำความสะอาดร่างกายแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายมากๆอะค่ะ มันเป็นกลิ่นอโรมา ถ้าใครมาเนี่ยอยากให้ลองเลยค่ะ ไปค่ะ ไปทานอาหารเย็นกันค่ะ มาแล้วค่ะ เมนูอาหารค่ำของเรานะคะนี่ อยากบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคนที่นี่คือเขาทำอาหารได้แบบถึงรสมากๆนะคะ เข้มข้นแล้วก็เอ่อมีความกลมกล่อมในทุกเมนูอ่ะ อ้อชอบทุกเมนูเลยอะค่ะ ถ้าใครมานะก็สั่งได้เลยทุกคนอร่อยจริงๆก็หลังจากกินอิ่มนอนหลับนะคะ ก็ตื่นมาพาทุกๆคนนะคะ มาสำรวจบริเวณ เอ่อ รีสอร์ทนะคะ และนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสระว่ายน้ำนะคะ ทางรีสอร์ทนี้เขาจะมีสระว่ายน้ำทั้งหมดสองที่นะคะ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่สอง สระว่ายน้ำแรกจะอยู่ตรงล็อบบี้ค่ะ
Through the fields of our parts, feelings part our ways, keeping us close but estranged now. Dreams holding us closer, meadows of our youth, a hundred and seven days, but recalling it backwards, our dreams holding us closer.
การเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยนะคะทุกคน มาได้สะดวกขับรถจากกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณสามชั่วโมง ไม่ใกล้ไม่ไกลจนเกินไปนะคะ ใครที่ยัง ยังไม่มีที่พัก คือจะมาที่กาญแต่ว่ายังไม่มีที่พักนะคะ อ้อก็แนะนำที่นี่เป็นให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เพราะว่าคือวิวดีจริงๆทุกคน เนี่ยแล้วก็เราเดินลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเรือ ตอนกลางคืนก็เขาก็จะมีติดไฟที่เรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น่าจะเป็น เอ่อ มีบริการด้านอาหารด้วยนะคะ แต่ว่าอ้อไม่ได้ลงมากลางคืน เพราะว่าเมื่อคืนอ้อขึ้นไปทานที่ข้างบน
It's true, difference is the same.
The colors always change, but the song is the same now. In tune, lifting us higher. Ooh, we can see so clear. Ooh, we can see so clear.
ก็ขอปิดท้ายคลิปนะคะ ส่งทุกคนด้วยภาพวิวริมแม่น้ำแควนะคะ สวยมากจริงๆ ก็ขอกำลังใจเป็นการกดติดตามกด subscribe ให้อ้อด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ